อู้รถเมล์ไม่ใช่ รถสามล้อ อันนี้อะไร
ใช้ขอนไม้
Outlet ไปกินครีมพัฟก่อนที่มันจะหมดนะคะ
เค้กขอนไม้ล่ะมีที่เดียวนะ
วิ่ง เฮ้ยขอนไม้ซื้อกลับบ้านได้ครับ เชฟบอก เออ ไม่ใช่ไกด์บอก
แต่แม่งซื้อมากินไม่หมดแน่เลย ถ้าซื้อแล้วจะอิ่มเลย
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้
หรือว่าไปดูกันดีวะ อันนี้น่ากินมากเลย
<laughs> tax free ข้างใน ว้าว
อ๋อพวกนี้มีที่กินจริง
ไม่มีที่นี่ไม่มี
นี่ไง
นี่ไงเค้กอะไรอ่ะ
เค้กขอนไม้
เนี่ยเหรอขอนไม้
เออก็เห็นเคยเห็น
เค้กขอนไม้นี่ไง
ชิ้นเดียวเหรอพันห้า
เอาไหม
อ๋อ
tax free เนี่ยเขาเขียนว่า tax free ด้วย
อืม โอเวอร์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 ไม่มีรสอะไร
มันมีรสอะไรบ้าง
มีแค่นี้
มา ข้างบนเหรอ
เคยกินแล้ว